สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมนายเอ superwichai นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่เรารักอีกแล้วครับ กับกิจกรรมครบรอบ สอง ปี Ragnarok Classic นะครับ อ่าวันนี้ปีนี้ไม่ใช่วันนี้ปีนี้นะครับ Ragnarok Classic ก็มาในธีม Arcade World นะครับ โอ้ตู้ Arcade นะครับ ฮิตมากเมื่อสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินไปเลยนะครับ อ่า เป็นพวกตู้เกม อ่ะ พูดเยอะแล้ว นี่ครับ เขาแจกเหรียญมาให้เรานะครับ ไอ้เราจะมาจำเอา Novice เก้าสิบเก้า กันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เขาให้เหรียญเรามาร้อยเหรียญ อ่า แล้วก็มี มีอันนึง ก็ได้มาร้อยนิดๆนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรม login ซึ่งผม login ไม่ครบครับลืม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราได้เหรียญมาแล้วนะครับ นี่เราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ตาแก่นะครับ ตาแก่ด็อกเตอร์เนี่ยครับ ที่นั่งรถ wheelchair อ่า ตรงนี้นะครับ ทุกที่จะไม่มีนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็สามารถ login รับเหรียญเพิ่มได้นะครับ นี่กดรับให้หมด อ่า เหรียญละเวล เหรียญละเวล ได้มาร้อยเหรียญก็เก้าเก้าอยู่แล้ว มีเศษเหลือ อ่า คุยเลยครับ คุยเลย นี่ครับ ก็บอกให้ใส่สูตรนะครับ สูตรเกมในที่นี้ก็สูตรอมตะครับ แหม บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start ครับ เอ้ย สูตรมันคุ้นๆนะเนี่ยว่ามันเกมอะไร อ่า ก็ใส่ไปครับ แต่มันต้องมี Select Start ครับ ก็บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวาเฉยๆครับ แล้วก็โอเคไปได้เลยครับเพื่อนๆ ใครมีเหรียญและอยู่ในตัวโนวิดที่ทำกิจกรรมก็มานะครับ พิมพ์สูตรไปก่อน พอพิมพ์สูตรเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ปึ๊บ กดอีกทีนึงครับ อ่า ทีนี้ก็พร้อมที่จะอัพเลเวลนะครับ เอาเหรียญแรกครับ ตีไปก่อนแล้วครับ นำไปก่อนหนึ่งเหรียญ อ่า เราจะมารัวครับ มันต้องรัวไปจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้าครับ แต่เราได้แค่ base level นะครับ job เราจะไม่ได้นะครับ job เราต้องไปเก็บเองนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้จะเล่นอะไรนะครับ อ้าว อ้าว กลับมาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ มันมี error เด้งขึ้นมาแล้วก็หลุดไปเลยครับ อ่า ไม่เป็นไร เราเข้าเกมใหม่ครับ อ่ะ เรามาอัพเวลกันต่อครับ คุยกับด็อกเตอร์เช่นเคยนะครับ นี่ เราไม่ต้องใส่สูตรแล้วครับ เพราะว่าเราใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็แลกเหรียญไปได้เลยครับ กดไปครับ เบิ้ลเบิ้ล อ่า ณ ตอนนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหัวใสนะครับ ก็ถ้าใครมีเหรียญอยู่ในคาฟ้า เพราะตอนนี้เหรียญสามารถเก็บคาฟ้าได้แล้ว เพื่อนๆสร้างตัวใหม่แล้วก็มาคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่ ที่ตรงนี้ครับเนี่ยที่เห็นตั้งห้องกันอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เอาใบคาฟ้าเปิดคาฟ้าเพื่อออกของได้ อ่า ส่วนตอนนี้ผมก็ขอเบิ้ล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 ไปครับ โอ้โห คงต้องรัวครับ รัว รัวไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ตืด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 นะครับ จนกว่า เก้าสิบเก้า ครับ ยังไม่รู้เลยว่าเราจะมาเล่นอาชีพอะไรนะครับ ตอนนี้ ก็ที่คิดคิดไว้ก็มี มีหลายตัวนะครับ แต่เขาแจก แล้วก็บอกโนวิดหรือว่าเราจะเล่นซูเปอร์โนวิด เก็บแต่ job ที่เหลือ เวลไม่ต้องเก็บแล้วเพราะว่าตันแล้ว เออ แต่ถ้าเราเล่นซูเปอร์โนวิดเราก็จะไม่ได้ไอเทมบวกเจ็ดอ่าอันนี้ต้องคิดเยอะครับ อันนี้คิดเยอะนะครับ เพราะว่าไอเทมบวกเจ็ดอืม มันจำเป็นไหมนะ หรือว่าเล่นคลาสเสริมตัวอื่นครับ ตอนนี้คลาสเสริมของ Ragnarok Classic ก็จะมีนินจาก็เข้ามาแล้ว แล้วก็มือปืนก็เข้ามาแล้วนะครับ อือฮึ ก็น่าสนนะครับ อ่า มือปืนหรือเปล่า ก็ตันที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ทั้งนินจาแล้วก็มือปืนนะครับ หรือว่าเราจะเล่น เทควันโดโซลิง อ่า นี่ก็เข้ามานานแล้วพักหนึ่งนะครับ ก็ตัดสินใจเลือกยากอยู่นะครับ คลาสหลักก็ อืม ไม่รู้จะทำของอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าการทำของก็ค่อนข้างใช้งบประมาณครับ อ่า หรือว่าจะเล่น Hunter Hunter อีกแล้ว Hunter หรือ Rogue ก็น่าเป็นที่น่าสนใจนะครับ อ่ะแต่ขอคิดดูก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเก่าๆก็ยังแค่ เจ็ดสิบ เองครับ ยังไม่ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน high class สักตัวนะครับ อืม อันนี้ก็มี ไอ ดี อีก สอง ไอ ดี ครับ เดี๋ยวคง จั๊มตัว ไว้เผื่อไว้เล่น อัดคลิปขำๆนะครับ ก็ ไม่ได้จะ ทำอะไรมากมายครับ โอ้โห แต่ก็นานนะเนี่ย กว่าจะ เก้าสิบเก้า ครับ เฮ้ย รัวจน แสงแตกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดู โนวิด เก้าสิบเก้า ใน Training Ground โอ้โห ทีนี้เราก็ไปเก็บ job กันครับเพื่อนๆ เราก็ไปเก็บ job นะครับ ก็เดินนะครับ เก็บ job ง่ายที่สุดนะครับ ก็ เข้าไปฝึกครับ นี่เราก็เดินมาก่อนนะครับ แหม เดินมานะครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก พอเดินมาปุ๊บเราจะเจอ เจ้าที่ เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เราเจอนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุงด็อกเตอร์นะครับ อ่า นี่นะครับ คุยนะครับ แล้วก็กดเข้าเริ่มต้นการฝึก แหม ก็คุยครับ อ่า คุยไปทีนึงครับ ปึ๊บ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  ครับ เริ่มต้นการฝึก อันนี้ผมเนี่ยอยากแนะนำให้เพื่อนเริ่มต้นนะครับ อ่า นี่ครับ พอเข้ามาคุยอัศวินนี่เลย เราก็ได้แล้วครับ ทีนี้ก็เขาจะบอกว่าให้เรา ใส่ชุด สี่ ชิ้นครับ ก็เป็นคำแนะนำครับ ไม่ถือว่าเสียเวลานะครับเพื่อนๆ อยากเข้ามาครับ อย่างน้อย ก็ นิดนึงครับ แล้วเราก็ได้จ็อบ ไม่ต้องมานั่งเก็บจ็อบตอน สู่โลกกว้างอันไกลโพ้นครับ อ่ะ เสร็จแล้ว พอเราได้ของมาแล้วนะครับ เราก็มาคุยตัวนี้ต่อครับ เพื่อเรียนรู้ First Aid นะครับ แล้วก็กลับมาคุยอีกทีหนึ่ง แหม นี่ถ้ามาช่วงกิจกรรมมันจะได้กล่องนี้นะครับ กล่อง กล่องวิเศษ กล่องกิจกรรมครับ อ่ะ แล้วก็ให้เขาส่งเราไป ห้องต่อไปครับ อ่ามาถึงห้องนี้นะครับให้คุยกับเด็กก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ก็คุยกับคาฟ้า แค่คุยครับอ่ะพอคุยเสร็จให้เลือกเราสามารถกด cancel ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็มาคุยกับตัวแดงนะครับ ตัวชุดแดงครับ เสร็จแล้วก็คุยกับพี่รปภนะครับ พี่ยามนะครับอ่ะแล้วก็กลับมาคุยกับเด็กอีกทีหนึ่งนี่เป็นไงนะครับจ็อบเด้งไว ปิ้งเขาก็ส่งเรามาหาอัศวินคนแรกคนเดิมนะครับ ให้เราคุยกับเขาครับ นี่ครับ อ่าเขาจะให้ quest เรามาอันดับแรกนะครับ พร้อมกับของ quest เขาคือให้เราไปตีโป๊ลิงโป๊ลิงนะครับเราไปเราแค่ตีโป๊ลิงหนึ่งตัวครับแล้วกลับมาคุยกับเขาครับ โบ๊ะ เรียบร้อยครับ กลับมาคุยเลยครับบึ้งน่านได้ของด้วยนะครับ ทีนี้จบแล้วถ้าเพื่อนๆขี้เกียจก็ออกได้เลยครับ แต่ผมแนะนำให้อยู่ต่อครับนี่ แล้วก็มารับ quest จาก เอ็น พี ซี แต่ละอาชีพครับ ก็จะมี knight นะครับ นักดาบนะครับ แล้วก็โจรนะครับ อ่า ตัวนี้ที่เป็นอโคนี่อันนี้จะไม่มีไม่มีภารกิจนะครับ อ่า ตัวนี้พ่อค้า ปึ๊บ เขาจะให้เรา quest เรานะครับ อ่า นี่ตัวนักนูครับ นักนู นักนูไม่มี quest ครับ แล้วก็ mage นะครับ mage ก็มี quest นะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ quest ก็จะขึ้นด้านข้างครับ เพื่อนๆ ขึ้นด้านข้างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ สามารถถ้ามันไม่ขึ้นเพื่อนๆเปิดได้นะครับ ก็ ทำการตี monster ตามที่ quest แจ้งนะครับ อ่ะ อย่างเนี้ยกระต่ายห้าตัว ปิกกี้สองตัว พวกหนอนพวกนี้ก็ ไม่ได้ใน quest แต่ได้ เอ็กซ์ พี นะครับ เนี่ย แล้วก็ ตีไปนะครับ อ๋อ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ เก็บขยะไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะขาย เอ็น พี ซี ให้มีเงินมากกว่า สามร้อย นะครับ ใน quest ของพ่อค้านะครับ quest พ่อค้าต้องขายของนะครับ ก็ เดินตีไปเรื่อยๆครับ วันนี้ระหว่างนี้ก็เก็บ job นะครับ เพื่อนๆสามารถอยู่ในนี้ได้นะครับ จนเลเวล ยี่สิบ ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงกิจกรรม สอง ปี Arcade World ตอนนี้ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้จัมเก้าเก้าก็ อยู่จน job ครบ แล้วก็เล็งอาชีพที่เพื่อนๆต้องการไว้นะครับ จากนั้นก็ เก็บเลเวลให้ถึง ยี่สิบ ครับ เพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมอื่นในการเร่งเวลนะครับ ซึ่งมีเฉพาะช่วงกิจกรรม สอง ปีนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าตอนนี้ใครอยากจะเป็นนักธนูก็ ตีวินโลเก็บกิ่งไม้ไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ จะได้ไปถึงพร้อมเปลี่ยนครับ แต่ใครอยากจะเป็นโจรคุยกับ เอ็น พี ซี โจรเขาจะส่งไปเราก็ต้องไปเดินทำ quest เก็บเห็ดต่อนะครับ แต่ถ้าใครมีงบอยู่ก็ซื้อที่พ่อค้าแม่ค้าขายก็ได้นะครับ เป็นการอำนวยความสะดวกครับ อ่า แต่ก็อาจจะแพงนิดนึง แต่ไม่ต้องเสียเวลาที่เรามานั่งเดินหาเอง อ่า ส่วนใครเป็น นักดาบ ก็คุย เอ็น พี ซี นักดาบครับ ก็ไปโผล่ตรงเมือง ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ อือหือ แล้วก็ mage ถ้า mage เขาก็ส่งเราไปที่กิฟเฟนอ่ะแต่นี้เราต้องมาทำ quest นะครับ quest ผสมน้ำยา mage นะครับ ส่วนอาโค อาโคไม่แน่ใจว่าต้องไปหรือเปล่าเพราะ เออผมยังไม่ได้ปั้นอาโคเลยสักตัวหรือว่าผมจะ จะจำมาแล้วไปเปลี่ยนเป็นพีทอี ต้องลองเปล่าต้องลองเปล่า แต่พีท พีท support เหรอหรือพีทบู พีทบูนี่เราจะไปบูกับ มอนหลังๆไหวหรือเปล่า อันนี้ผมมาแบบยังไม่ได้อัพอะไรนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับเพื่อนต้องเก็บของนะครับไปขาย ขวด ขวดเปล่าเก็บไว้ก็ดีนะครับเพื่อนไปขายมีคนรับซื้อในเมืองนะครับ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยครับอืมอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้แล้วแต่ช่วงนะครับ อ่า ตีกบครับตีกบปราบ ปราบ ใกล้แล้วครับมาอัพก่อนครับอัพก่อน เรามาอัพก่อนนะครับ เรามาอัพก่อนนะครับ แสงแตกก็ มีความรู้สึกว่าโอ้โหชิลมากครับแสงแตกแล้ว ตีกบไปครับ ตีกบไปครับ เอาครับเอาครับ อันนี้ก็พร้อมจะส่ง quest นะครับ ถ้าโดยปกตินี่เราจะดองดอง quest ครับแล้วก็ส่ง ส่งไม่รัวครับแต่อันนี้เนี่ยผมคงต้องส่งรัวๆเพราะว่า เลเวลเราตันนี่เก้าสิบเก้าแล้วนะครับแล้วแต่ว่า job ยังขาดอยู่อาจจะส่งก่อน ปึ๊บเรามากดเหมือนเดิมครับอ่าเราก็จะได้ ปึ๊บเราก็กดส่งเลยครับ แต่ถ้าส่งแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อย work ครับเพราะว่า มันจะขาดทุนครับอ่าจริงๆไม่อยากแนะนำให้กดส่งรัวๆนะครับ มันจะได้ เอ็กซ์ พี น้อยเห็นไหมครับว่ามันยังขาดอยู่ครับ อันนี้ก็ อ๋อลืมนะครับลืมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถยืมหนังสือนะครับเพื่อที่ทดลองใช้ skill ได้จาก เอ็น พี ซี แต่ละอาชีพครับอันนี้ผมลืมบอกเพื่อนๆนะครับ ต่อตอนนี้เดี๋ยวผมจะยืมหนังสือพ่อค้าแล้วกันครับ เพื่อที่จะเอา skill ขายแพงครับ นี่ครับ แล้วก็มาตัวที่เราจะยืมนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดข้อแรกนะครับ ปึ๊บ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  นี่แล้วก็บอกว่าขอหนังสือทดสอบก็ได้หนังสือมานะครับ แล้วเอาหนังสือใส่ที่ตัวนะครับ เพียงใส่แค่หนังสือก็พอนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมเผื่อครับ น่าจะต้องได้ ตีมอนเอาของเพิ่มครับ อ่า เลเวลนะครับ อีกหนึ่ง job น่าจะได้แล้วถ้าส่ง ขายครับขาย เนี่ยพอเราใส่ปุ๊บเราจะขายแพงครับ แล้วก็เลือกครับ เลือกของที่จะขายนะครับ ลากไปเลย ลากไป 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 อะไรที่ต้องการขาย ลากไปเลยนะครับ อันนี้ผมขอแค่ ขายแล้วก็นี่งบพอ สามร้อย Zeny นะครับเพื่อนๆ เอาลากไป ลากไป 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 ให้ถึง สามร้อย ก็พอครับ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งมันเลยครับ ปึ๊บ โอเค แล้วกลับมาคุยครับ อ่า ส่ง quest พ่อค้าครับ ปึ้ง เรียบร้อยผ่านแล้วครับ อ่า อ้าว แต่ job เรายัง job เรายังไม่หมด โอ้ ยังไม่ job ไม่เด้ง อ่ะ ตีกัน ตีกันนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อ่า ขอ buff ก่อน ขอ buff ก่อน ปึ้ง ตีด้วยกันเนี่ย ตีเห็ดนะครับ เห็ดให้ เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ โอเค เรียบร้อย แถม แถม อ่า ทีนี้เราจะไปโผล่เมืองไหนดี นี่ ครบแล้วนะครับ อ่า อัพไป อัพไปครบเลย โอเค เอะ เราไปเมืองไหนดีนะครับ เราไปโผล่ที่มอล็อกแล้วกันครับ ก็เลือกว่าจะไปเป็นโจรนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว กดผิดครับ นี่ครับ เรียบร้อย เขาจะส่งเรามาที่ ใกล้ที่สุดนะครับ อ่า แล้วเราจะเดินกลับไปมอรูนข้างนอกนะครับ เพราะเรา ไม่เปลี่ยนโจรครับ ยังไม่รู้จะเป็นอะไร เดี๋ยวก็เดินกลับเข้ามาใหม่ ขอไปคิดคำนวณก่อนนะครับ ว่าจะเล่นอาชีพอะไรนะครับ เพราะว่าตัวเก่ายังไม่ไปถึงไหนกันเลยครับ ก็มาจำเอาไว้นะครับ ทำคลิปเพื่อนๆเพื่อนๆดู อ่า เราจะออกไปนอกพีระมิดนะครับ ปึ๊บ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  โอเคครับเพื่อนๆ นี่เราก็ได้โนวิดเก้าเก้านะครับ จากกิจกรรม สอง ปี Ragnarok Classic นะครับ อ่ะ โอเค เพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม Subscribe จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก superwichai วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ